ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านวัญชัยคงเกษมในานามคณะผู้จัดงานซึ่งประกอบด้วยเทศบาลนครอุดรธานีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีหน่วยงานราชการทหารตำรวจสถานศึกษาพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีผมรู้สึกเป็นเกียรติ และขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศก,กาลลานวัฒนธรรมเมืองอุดรธาน,นีเฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุดรธาน,นีปีที่130การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสื่บสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามการแสดงและการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ซึ่งมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการส่งเสริมภาพลักษณ์เอกลักษณ์อัตลักษณ์สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนได้มีความประทับใจและช่วยประชาสัมพันธ์เมืองอุดรธานีให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายส่งเสริมสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นและสร้างรายได้ให้กับประชาชนนอกจากนี้การจัดงานในครั้งนี้ ยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองในวาระโอกาสพิเศษของการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่130กิจกรรมในในงานประกอบด้วยการแสดงการละเล่นกีฬาพื้นบ้านการแสดงของศิลปินพื้นบ้านโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีการแสดงการรำบวงสวงโดยรูนาฏศินผู้นำซ้อมรำบวงสวง การแสดงดนตรีพื้นบ้านการแสดงโขนและการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงเพื่อความสนุกสนานและประชาสัมพันธ์เมืองอุดรธาน,นีให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นปัดบันนี้ได้เวลาสมควรแล้วและผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธาน,นีท่านวันชัยคงเกษมประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานเทศกาลลานวัฒนธรรมเมืองอุดรธานีเฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่130ขอกราบเรียนเชิญครับ ว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหา,ารองคอ์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานที่พิธีเปิดงานเทศกาลลานวัฒนธรรมเอุดรธา,านี เฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุรรธานีปีที่130ผมขอชื่นชมในความรักและสามัคคีของพี่น้องประชาชนชาวจังวัดุรรธานีโดยงานภาครัฐและเอกชนจากการจัดกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาประสบความสเร็จได้จากความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของทุกท่านการจัดงานในวาระการเฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่130 ในส่วนพิธีการสําคัญสําคัญตลอดจนกิจกรรมการเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้ร้วนแล้วเกิดจากความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกท่านมีความภาคภูมิใจในศิละปะวัฒนธรรมประเพณีดีของท้องถิ่นนั้นจะแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองอุรธานีที่มีวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เป็นที่รู้จัก และก็ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายส่งผลให้จังหวัดอุดรธานีเป็นที่รู้จักและได้